สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมก็สิเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพื่อไปลิ้นนี่กระเป๋าเครื่อง แล้วพอแล้ว แล้วแม่เวิร์นก็เอานอนแย่เนี่ยอู้
เอาไม้ลง
สาย ขาดเอาว่าจะยิ่งเลย อ่ะ อู้อย่าเป้าได้โทรศัพท์ได้
อ้าวไม่อย่างเปิดคลิปอยู่เหรอ คือบ่เฮ็ดดีๆจับดี
<laughs> อย่า อย่าไป แม่ไม่ใส่เครื่องเนี่ยไว้เพื่อนจัดให้หรอ
นั่งไว้ไหน
นี่นะเอาในนี้ก็เนาะ เดี๋ยวชิมานั่งท่าอยู่นี่ อึด
นี่แม่ว่าละเจ็ดโมงครึ่ง
นี่ หาจะออกไปวางกี้เนาะ ว่าสิมารถสวมแถวทันรถตู้เสย เครื่อง
เธอซ่องนี่ไปนอน
ฮะ
กิน
เอาไปอย่างเธอสอบพวกไปนอน
สร้างแปดโมง จากคนสว่าง
ป้าแปดโมงครึ่งหุ่นอ่ะ อันนี้หาได้จากโมงเจ็ดโมงสี่สิบปลาย ถ้าอีกบักเดินดน
มาแล้วคนนั้น แต่ว่าแค่เจ็ดครึ่งนี่เลยก็รถยัง
ตัวใหญ่เอากันม่วนบ่
มาเศร้าก็เบื่อเศร้าเขาโมงเจ็ดโมงครึ่งพอเขาฟ้า
อ๋อ
เอาเลยดึง
บ๊ายบาย อุ้ยอยู่ทางหน้า บ่สิอยู่เป็น แม่แล้วสิอยู่วันนี้
ทางหน้า
ว้าอยากอยู่วันนี้ เออแล้วทางหน้ากับทางหน้า
ไปด้าด้าขึ้นเอาไว้ทางหน้าสองคน
อุ้ย อีได้ทางหน้า ด้ามาพี่ด้า
อันนี้ยังไป
นี่พอแล้วก็สิออกไปละบ๊ายบาย น้องดีแบบโอ้โห โอเคค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนอย่าไปเจอกันตอนกำลังจะเดินทางออกไปเนาะ ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบปลายนี่แหละเราแปดโมงครึ่งค่อยออกยังไม่ได้โดนเลย ขณะนี้นะทุกคนกำลังสิออกเดินทาง นี่ ดี ดี หาย กำลังจะออกเดินทางแล้ว เดินทางปลอดภัยได้ ออกเดินทางละ ปลารถแกแห่หลายขนาด ออกเดินทางแล้วนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกคน ว้าว
เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งเดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่งโอ้ แปดเก้าเดือนละ เดือนหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง เที่ยวมาเที่ยวไปนี่เก้าเดือนนี่แหละ
ตอนนี้ออกจากบ้านแล้วนะทุกคนกำลังจะขึ้นภู โอ้ อ๋อรถแกแห่ หนึ่งคัน สองคัน แบบได้ค่อยๆขึ้นนะ
กลัวมันหนักเนาะก็
เนาะ
ค่อยไป
ค่อย
เออ
ๆไหว
ไวขนาดเลย
ไหว
แบบจรวด
คันไหนค่อยๆขึ้นเนาะ คันก็มีว่าหลายคันขนาด ภู ภูผาป่าไม้ เออ
ดีแล้วเดี๋ยว
น่ะทางเอาดีละ
มีทางทางไทย
หาขี้มูลเต็มทางเลย พ่อใส่เราแม่เนี่ยถ้าปกปลาไหลเนาะ ไม่เลิกอ๋อ คือรับเมื่อกี้นี่
เกิดเกิดการ ทางนอก แม่ก็รู้แล้วแม่ทักทาย
บ้านห้วยเลิก ใกล้สิฮอดละ หดน้ำอยู่ทางกองมัน นี่ก็น่าจะแปลงทาง นี่ มาช่วงนี้มันแปลงทาง
เพราะว่า เออเออ แล้วจะ แล้วจะโทรว่าอีเตียงเด้อต้องมาตอน นี้นะ มันสิฮู้
ไปซื้ออย่างมา <laughs> ปาร์ตี
ปาร์ตี้ปาร์ตี้บ้าน้พร้าว
แต่ก่อนมันมันเท่าไหร่นะ
ฮะ
อันนี้อันก้อนเท่าไหร่ละบัดนี้นะ
พัน
อ๋อคือเท่าเก้าเนาะ
ตะกี้ก้อนห้าตะกี้ก้อนหกพันเนาะ
เออห้าหกพันเนาะ วันนี้ก้อนสิบพันปลา
สิบละบัตร
อืมขึ้นทับเครื่องเลยเนาะ
เป็นบาท
เงินบาทขึ้นน้องดี้
น้องเดียวก็จีลานี่นะสิบห้าพัน
น้องเดียวเขาจีละ
เออเอาไปได้นม ได้เอาไป
ให้เราเดินทางต่อ ใกล้สิฮอดแล้ว ฮะ
มาลูกมา
ที่นี่มีน้ำบ่อน้ำ <laughs> น้องดี ดี นี่ยังไงนะ ดีนั่งนี่ไหม บอ แก้ยังวะ ว่ายังไง อืม
พี่น้อยก็จะบอกฮอดเอาก่อนเอาบ่ฮอดก่อนเพิ่นบ่
เออ ขาไปเลย
โอ้ยแล้วจะบอกกาแฟยามนี่เนาะ
สงสัยสิพากันเอี้ยวแล้วมาส่งกันเนาะ
สิเก็บแล้วสิเก็บไล่แล้วจะมีทอดมา
แม่น
ไม่เขาตั้มกับบ่เจ็บให้คนนี้ให้ดีมา
เนาะ รถเกาะกันอยู่
นี่เขาเป็นทางแม่งก่อน
วัด อ๋อทางแบงดัน
อันนี้มันทางแม่ง
เมื่อกี้ก็ถ่ายแล้ว
ตะกี้แม่เขาให้พวกเราเมืองแฟนนะ ห้อยเป็นกระดาษ
ดอกดอก ดอกปีนะ รถติด ติดเป็นแถวเลย แล้วมีไฟแดงอ่ะ รถติด <laughs> ผมยุ่งหมดเลย
หัวยุง หัวยุง
ไป ไฟแดง
ต่อแล้ว
ใกล้จะฮอดแล้ว
แม่ว่าต่อแล้ว
อ่า
ไปจอดขึ้นรถแล้ว
ใกล้แล้วอีกแป๊บนึงก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ มาลุ้นกันนะไผสิมาหับน้องดีมด้าแม่เบิร์ด ลุ้น
เขาว่ามีคนมาท่าที่คิวรถแล้วเขาบอกว่าใครเขาทำ
ฮะมีแต่ว่ามีคนมาถ่ายคิวรถเหรอ
พอเท้าบอก
อ๋อพ่อเฒ่าบอก เป็นไผเนาะ ฮอดแล้วคิวรถ
โอ้ยสไตล์
อันไหน ไปดิลงมาดิน่ะมา จับมือเดี๋ยวหลง ผมยุ่งหมด
ไอ้ดิมดิน
ดีสภาพ
พอแล้ว
ฮัลโหล
แข่งกัน
<laughs> นี่ทุกคนรถที่มาหับคันนี้เองเป็นสาวนะสาวนะคุณมาหับ ไป
นี่รถตาผ่า
พาผมยุ่ง เอ้ยคิดโทษก่อน
ไอ้นี่ เอาเครื่องไปไว้ไปค่อยก่อน
โอ้ยสายขาด นี่
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเกิดได้เกิดขึ้นเลยไป ถาม
ต้มละลายเลย
ข้าวต้มเอออยู่อยู่อยู่นะแม่เอ้า <laughs> คงดู หามขึ้นไป หามขึ้นไปอึด บ่ให้ไอ้ดีบ่ให้เลยเนาะดีคนเก่งไป เดี๋ยวจะกลับบ้าน อ๋อนี่ของ จมหนุ่ม งามบนรถนะ งามเนาะ อืม
นี่แหละ
อุ้ยอีกแล้ว <laughs> ลุกขึ้นเจ็บบ่น่ะฮะ ล้มอีกแล้วสาวลาแม่หัน อันนี้ไว้ขึ้น
ที่เอกิน เดี๋ยวไว้
แอบกินข้าวจี้
รถน้อยโพดที่บอก
แฮ่
บอกเครื่องเอาไว้ทางหน้าบอก เออเอานี่ออกกันนะบอกเอามาแล้วเอานี่ยับขึ้นมาอีกเออเอาไปพิ้วเอาอันนี้นะ กระเป๋ากะ กระเป๋ามาใส่ทางนี้มาใส่อันนี้สองอัน
โอเค
ยกไหมมันยกได้สะพานนะโอ้
อืม
อันไหน ไม่มีข้างนอกวะเออเอออาจจะกินข้างนอกโอ้ ฝากเลยเด้อฝากคนนี้เก่าเลยที่เนาะ
สภาตบปลอมตอนนั้นยังตุ้ยกันนี่
เครียดเด้เออเออไปปะ ไปไปขี่พาไปเงิน
ไปเอาไปเหือนอยู่หัน โอเคไปกลับบ้าน ขึ้นทั้งหลัง
ไปไป ไปนั่งหน้าป้าเฮือนก็ได้
เออ
นี่ไปนั่งข้างหน้านี่มานั่งหน้าวะ
เต็มเนาะ
ป้า
สถานที่
อ้าวสภา
ป้าเฮือนไหนดี
ก็เหือนที่นั่ง
ถ้าสภาย่าย่าทาป้าเฮือนมา
อืม
สภาเมืองบ่แก้วจะไปดู
ขับรถเมือ
ให้พ่อผม
ตายตายตาย
อยากไปนะบ่ผม
อ่า
เนี่ย
ไปน้ำถ้าไปส่งไปน้
มา เดี๋ยวมาก็เลยเอามาง่วงอีกหน่อยนึง
มานั่งหน้า
ไปนั่งเกี่ยมเมือ
เช้านี้ยังไม่ได้กินหิวข้าวเลย
แล้วป้าเฮือน
กระตุกปอก ไหวเสเนาะไปใส่น้ำมันทันเมื่อทันมาอีก
กะเขาจะมาเฮือนต้องมาทันอยู่อ่ะไม่ได้ว่าสิบนาทีแล้วมาโหดละยมมาเนี่ย
แห้งไว
ขาว
กูแม่ได้กูหันไอ้ผมไว้ใจกูยังแล้วกูขับไหว กูไปเหียนขับรถ ใจง่ายมันสาโอ้ยพาโบได้ออกทางนี้
อ้าวก็ไปทางนี้เลย
ไปมานู่น
โอ้ นึกว่ามึงจะออกของเก้าไม่ออกนะ
เห็นแต่ละจอนมาแล้ว
เป็นไปเพื่อ เออไม่เป็นยังขับรถไปนี่นะมันเลี้ยวผิด
อุ้ย มุนเลย พอมาจอดเนาะ
เลี้ยวนี่เลยมันตามไปเขารถเขามาทางนั้นน่ะ
พอว่าจอด
กันภัยเขาเนาะ
รถเขามานี่ตัวเองเลี้ยวไปนี่มันจะต่ำ
ถ้าบุมีกับกับประกันภัยแล้วใจเอง
เมื่อกี้ยังถ่ายคลิปมาแถวนี้บุเห็น
เห็นแล้วว่ากระต่ำ
เออหากระตามหาแล้ว
วันหนึ่งมีรถจักร
เนื้อมันคิดว่าโค้งอันนี้
มีแต่รถมีแต่รถจักรต่ำอยู่
อืม
มีแต่รถจักรต่ำ
เลย
จนว่าเกาะกันเลยเออเข้ามาแต่บแก้วรถปีน
ปลา
ปีนเลยอ่ะหัวเออท่ายูทูบ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วจิบมากินข้าวสวย นี่อาหาร จะมีปลา สิ้นหมู เมี่ยง มาถึงแล้ว ไปเดี๋ยวลองเดี๋ยวกับน้องดาขอตัวกินข้าวก่อน
เอาว่างมาได้
โอเคนะคะทุกคนสรุปว่าน้องดีมเนี่ยมาฮอดเวียงแล้วตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะก็สิเข้านอนละโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดีมน้องได้ด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมของได้คลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ